สวัสดีครับ HoroMuangSri มาพบกันอีกแล้วกับคลิปที่จะพยากรณ์ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คลิปนี้เป็น เรื่องราวการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขอให้ได้มั่นใจได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นชาวราศีมิถุน เป็นเกณฑ์ของดวงชะตาที่จะมีแต่ความโชคดีมีโชคลาภแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านของหน้าที่การงาน นะครับ อันเนื่องมาจาก ดาวเสาร์ ได้เข้าไปถึงเรือนคู่มิตรแล้วได้โคจรเข้าไปถึงเรือนคู่มิตรก็จะส่งเสริมนะ ก็จะส่งเสริมให้กับชาวราศีมิถุนเนี่ย มีเรี่ยวมีแรงในดวงชะตานะเทวดาประจำ ราศีเกิด ก็จะมีความเข้มแข็ง ทำให้สามารถที่จะผจญฟันฝ่าในเรื่องของหน้าที่การงานไปได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยชาวราศีมิถุนเนี่ยจะเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน โดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อค้าขายกับต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดเป็นอย่างนี้ไปหมดทุก ทุกทุกดวงชะตาของชาวราศีมิถุนที่ประกอบอาชีพ ที่เป็นเจ้าของกิจการก่อนนะนะครับตรงนี้เขาจะประสบความสำเร็จได้ดี ถึงขั้นที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นก็ในเมื่อทุกอย่างมีความโชคดีมีความโชคลาภแล้วการเงินก็คือ หมุน ง่ายใช้คล่องหยิบจับตรงนั้นเข้ามาหมุนใส่ตรงนี้เอาตรงนี้ไปแปะตรงนู้นไปโปะตรงนี้ดึงตรงนี้เข้ามาตรงนั้นอะไรพวกนี้ประสบความสำเร็จหมดมันหมุนง่ายใช้คล่องหามาก็ง่ายเอาไปผ่อนชำระโดยที่ตัวเองก็ไม่เครียดก็เป็นไปตามแผนการเงินได้ตลอดนะครับ ก็ขอให้ได้สบายใจนะไม่เครียดอีกแล้วแหละนะสำหรับชาวราศีมิถุนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคอยดูแลเรื่องการเงินให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้หมั่นสวดมนต์แล้วก็ทำบุญอยู่บ่อยๆนะครับ ในเรื่องของคู่อริคู่ศัตรูหรืออุปสรรคปัญหาที่คอยขัดขวาง เจ้าของดวงชะตาชาวราศีมิถุนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าศัตรูแพ้ภัย แพ้ภัยอะไรแพ้ภัยตัวของศัตรูเองนั่นแหละ ยิ่งมุ่งจ้องทำร้ายเรายิ่งขัดยิ่งขวางเราเขาก็ยิ่งจะต้อง ได้รับ ผลในสิ่งที่เขาได้ทำ เขาป้ายยาไว้ยังไงเขานั่นแหละจะต้องมาสัมผัสเองเขาวางแผนขัดขวางไว้ยังไงเขาก็นั่นแหละก็ต้องขัดขวางอ่าก็ต้องโดนเอง เขาติฉินนินทาเราว่าร้ายเรายังไงเขาก็ต้องโดนของเขาเอง ไม่ได้โดนด้วยตัวของเขาเองก็ต้องโดนกับคนใกล้ชิดไล่ระดับลงไปเรื่อยๆทำให้เขาต้องทุกข์ใจทุกข์ใจเพราะคำว่ากล่าวว่าร้ายป้ายสีเหล่านั้นแหละ หรือคำติฉินนินทาอะไรที่ไม่จริงมันก็มันเหมือนกับย้อนกลับโบราณท่านว่ามันย้อนกลับมาทางไหนก็ไปทางนั้นนั่นแหละนะนะครับ ก็ชาวราศีมิถุนถือว่าสบายใจได้แต่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะเพราะฉะนั้นต้องดูแลให้ดีทั้งเรื่องของระบบลำไส้เรื่องของเอ่อ เอ่อเส้นประสาทที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับซึ่งมันจะมีผลกับระดับสมองระบบสมองแล้วก็ระบบสั่งการของสมองทำให้เบอร์เบอร์เออเออไปได้ก็ให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็ใส่ใจดูแลเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของ ลักษณะท่วงท่าการการนอนการพักผ่อนนั่นแหละนะครับก็ให้ดูอุปกรณ์เครื่องนอนให้ถูกกับสรีระของตัวเองนะก็จะป้องกันตัวนี้ได้ครับ นะครับ นั่นเป็นเรื่องราวของชาวราศีมิถุนนะครับส่วนในเรื่องของ บริวารก็ให้ดูแล ให้รอบคอบในการพิจารณารับเข้า แต่ถ้าจะออกไปก็ไม่ต้องไปคัดค้านอะไรครับปล่อยออกไปแต่ถ้าจะรับเข้ามาใหม่นี่ต้องดูแลต้อง ต้องตรวจดวงชะตานะส่งมาให้ทางโหรเมืองศรีตรวจก็ได้นะครับเพื่อที่จะรับเข้าทำงานหรือรับดีหรือไม่ดีหรืออะไรลักษณะอย่างนั้นเพื่อที่จะคัดกรองคนอีกชั้นหนึ่งนะครับ นะก็ก็ก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบละเอียดครับผมเพราะว่าเราจะเสียหายเป็นดวงชะตาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยชาวราศีมิถุนเนี่ยจะเสียหายเพราะบริวารที่ทำงานด้วยกันนะครับนั้นให้ระมัดระวังนะส่วนในเรื่องของโชคลาภก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ ได้ดั่งใจ นะครับแต่ว่าโชคลาภนั้นอยู่ทางไกลเดินทางครั้งใดก็แสวงหาโชคลาภกลับมา สมหวังแน่นอนนะครับอ่ะก็สั้นๆสำหรับชาวราศีมิถุนเพราะเท่าที่ดูดวงชะตาแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยเดี๋ยวดาวพฤหัสก็เข้ามาส่งเสริม แล้วก็พระราหูนะครับก็จะเข้าไปเกื้อหนุนอีกหนึ่งแรงในเรื่องของเอ่อหน้าที่การงานดังนั้นถือว่าเป็นปีทองของชาวราศีมิถุนครับ ก็ขอให้มีแต่ความโชคดีประสบความสำเร็จ ในทุกๆคนทุกดวงชะตานะครับสำหรับชาวราศีมิถุนครับ สวัสดีครับ